สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อานาพามาทำแกงคั่วเนื้อปลานะคะ แกงเผ็ดใต้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยพร้อมๆกันเลยนะคะ เนื้อปลาสดแบบนี้นะคะ เนื้อปลาอะไรก็ได้ค่ะ ให้เป็นปลาสดนะคะ แล้วก็เอาแต่เนื้อแบบนี้สับให้เขาละเอียดแล้วก็ไปตำอีกทีนึงค่ะ ใส่ครกเลยค่ะ ใส่ครกแล้วก็ตำนะคะตำให้เขาละเอียดค่ะ ปรุงรสด้วยนะคะ ใส่เครื่องแกงค่ะ เกลือ น้ำตาล แล้วก็พริกไทยดำป่นค่ะ แล้วก็โขลกเขาให้ละเอียด ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ จะได้ปั้นก้อนง่ายค่ะ ให้เขาเหนียวค่ะ ได้แล้วนะคะ อันนี้พี่นาใส่ถุงค่ะ แล้วเดี๋ยวจะได้ใช้กรรไกรตัดนะคะ จะได้ไม่ติดมือค่ะ ใช้กะทิสดเลยนะคะ หัวกะทิเลยค่ะ ใส่เครื่องแกงนะคะ ละลายเครื่องแกงให้เข้ากันดีค่ะ เปิดไฟค่ะ ละลายเครื่องแกงดีแล้ว เดี๋ยวใส่ตะไคร้ค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปสักพักนะคะ ให้น้ำแกงเขางวดหน่อย แล้วก็ใส่ปลาลงค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ ลงเลยค่ะ ถ้าใครจะทำขายนะคะ แนะนำว่าให้ใส่ผักค่ะ อาจจะใส่ถั่วฝักยาวก็ได้ค่ะ หรือมะเขือก็ได้ค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงเลยค่ะ ใบมะกรูดซอยนะคะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ น้ำแกงอาจจะแห้งไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำกะทิลงหน่อยนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดอีกที ก็ใช้ได้เลยค่ะ สุกแล้วค่ะ ปิดไฟยกลงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ จานนี้ต้องมีเครื่องเคียงเป็นผักนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเวอร์ค่ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ